ถ้าเกิดคำถามของนายคืออยากเริ่มลงทุน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ จะลงทุนต้องเก่งเรื่องการเงินไหม แล้วก็อีกหลายคำถามเนี่ย ในฐานะของคนที่ลงทุนมาแล้ว แปด ปี <laughs> รู้สึกแก่ลง ฉันเลยจะขอมาทำคลิปเป็นคู่มือสำหรับพวกนายที่อยากจะเริ่มลงทุนกันในปีนี้นะ ก็จะขอมาสรุปเป็น สี่ step สั้นๆ เริ่มตั้งแต่เข้าใจว่าเราลงทุนไปทำไม มีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนลงทุน เลือกสินทรัพย์ว่าลงทุนอะไรดี แล้วก็showcase พาเริ่มลงทุนแบบจับมือทำเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าดูจบคลิปเนี่ยอย่างน้อยนายต้องได้เริ่มลงทุนละ มาเริ่มกันที่ step ที่หนึ่งเลยดีกว่า step ที่ หนึ่ง ปรับ mindset อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าเราจะลงทุนไปเพื่ออะไร จริงๆเหตุผลมันก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้เนอะใช่ไหมจะลงทุนเพื่อรวยหรือว่าเห็นชาวบ้านลงทุนแล้วก็อยากทำตามมั่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นเหตุผลของผมเนี่ยผมมีเหตุผลอยู่ สาม ข้อที่ว่าทำไมทุกคนควรจะต้องลงทุน ข้อที่ หนึ่ง การออมเงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้รวย แต่ต้องลงทุนด้วย อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดนายหาเงินมาได้ หนึ่ง ล้านบาท แล้วนายเอาเงินไปฝากธนาคาร ถ้าฝากบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าเกิดนายฝากเงินไว้ทั้งปีเนี่ยตอนสิ้นปีนายจะได้ดอกเบี้ยกลับมา สามพัน บาท มันจะไปพอยาไส้อะไร เอาไปสุ่มกาชาเกนชินไม่กี่ครั้งตังก็หมดละ ตัว ห้า ดาวยังไม่ออกเลย <laughs> นี่ยังไม่รวมเรื่องเงินเฟ้อประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยนะ เพราะถ้าเงินของเรามันเติบโตช้ากว่าเงินเฟ้อเนี่ย ของที่เราซื้อได้ในอนาคตด้วยเงินจำนวนเท่าเดิม มันจะลดลง เราเลยจำเป็นจะต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้อ เพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้รักษามูลค่าของเงินที่เราถือเอาไว้ได้ เหตุผลข้อที่สองเพื่อ passive income คือต้องบอกว่านอกจากขายตรงแล้วอะการลงทุนอะมันก็สร้าง passive income ได้เหมือนกัน และเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่เขาใช้ด้วยอะ passive income ก็คือการที่เราสามารถหาเงินได้แม้ในขณะที่เรานอนหลับอยู่ ก็คือแบบไม่ต้องขยับไม่ต้องลงมืออะไร ถ้านายไม่เข้าใจเนี่ย เอาจริงๆ มันก็คล้ายๆกับ passive skill ในเกม MOBA นั่นแหละ ที่ต่อให้เราไม่กดใช้ skill มันก็มีผลตลอดเวลานะ ตรงข้ามกับ active skill เข้าใจมากขึ้นไหมเนี่ย <laughs> analogy เด็กติดเกม อย่างสมมุติเราเอาเงิน หนึ่ง ล้านไปซื้อกองทุนเอาไว้ แล้วกองทุนมันให้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย สิ้นปีเราก็ได้เงิน ห้าหมื่น มาฟรีๆ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราหาเงินมากองไว้ในการลงทุนได้มากพอเนี่ย มันจะมีจุดหนึ่งที่เราไม่ต้องทำงานแล้วเราก็ยังได้เงินต่อไปเรื่อยๆ financial freedom แบบเดียวกับที่พวกขายตรงเขาชอบขายฝันเอาไว้เลยนะ เหตุผลข้อที่ สาม ผมลงทุนเพื่อผลตอบแทนทบต้น หรือบางคนจะเรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นก็ได้นะ มันคืออะไรใช่ไหม คือต้องบอกว่าผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยมันทบต้นทบดอกได้ สมมุติว่าเราเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีณสิ้นปีที่หนึ่งเนี่ยเงินต้นรวมกับผลตอบแทนของเราจะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ต่อมาปีที่สองเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถอนเงินออกมา เราก็จะได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ บาท และณสิ้นปีที่สองนายจะมีเงิน หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท ถ้า pattern เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยให้เงินมันทบต้นทบดอกตัวมันเองไป ในปีที่ สิบ นายจะมีเงิน สองพันเจ็ดร้อย บาท ปีที่ ยี่สิบ จะมีเงิน เจ็ดพันสามร้อย บาท และปีที่ สามสิบ นายจะมีเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท จากเงิน หนึ่งพัน บาทโตขึ้นมาตั้งเกือบ ยี่สิบ เท่าอ่ะ จะเห็นได้เลยว่าเพราะพลังของผลตอบแทนทบต้นเนี่ยมันทำให้เงินเติบโตด้วยความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราสามารถลงทุนโดยปล่อยให้มันทบต้นทบดอกได้นานพอเนี่ยผลตอบแทนช่วงปีท้ายๆจะมหาศาลมากๆ ก็เลยจะบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นเกมระยะยาวครับผม ถ้าผลตอบแทนการลงทุนมันไม่ได้แย่สัก แป ปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเราสามารถลงทุนได้นานพอสามารถใส่เงินได้เยอะผลตอบแทนจากการลงทุนมันจะมหาศาลเลย step ที่สองเตรียมพร้อมก่อนลงทุนอย่างแรกที่นายต้องทำก็คือต้องออมเงินให้ได้ก่อนเพราะการจะลงทุนเนี่ยต้องใช้เงินเย็น ไม่ใช่เงินเย็นนั้นแต่ผมหมายถึงเงินที่เราไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้จ่ายอะไรเงินที่เหลือๆแล้วจริงๆอ่ะเพราะหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเราอยากจะลงทุนให้รวยเนี่ยมันต้องลงทุนระยะยาวอาจจะเป็นห้าปีสิบปีบวกเลยดังนั้นเงินก้อนเนี้ยต้องแน่ใจว่าไม่ถูกเอาไปใช้แน่ๆอย่างที่สองเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้ สามถึงหก เดือนไม่งั้นแตกครับผมซึ่งเหตุผลคือถ้าเกิดเราลงทุนระยะยาวเนี่ยแล้วเผอิญมันมีวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าเราตกงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีเวลา สามถึงหก เดือนในการหางานใหม่เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีตังค์จริงๆเราอาจจะต้องโดนบังคับเพื่อที่จะขายหุ้นออกมาหาตังค์ซื้อข้าวกินอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่สามารถลงทุนระยะยาวได้และที่สำคัญคือพอลงทุนแล้วเนี่ยเราจะใจไม่นิ่งด้วยครับผมซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ในบัญชีธนาคารเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริงๆเราต้องสามารถถอนได้ทันทีครับผมให้สร้างเป็นบัญชีธนาคารแยกเอาไว้เลยว่ากองเนี่ยสำหรับ emergency fund เงินสำรองฉุกเฉินเท่านั้นห้ามเอาออกมาใช้เป็นเงินถุงแดงห้ามเอาออกมาใช้อย่างที่สามถ้าเกิดนายมีหนี้ดอกเบี้ยสูงอยู่อย่างเช่นพวกหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบหรือว่าหนี้อื่นๆเนี่ยที่โดนดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะพวกเนี้ยผมถือว่าเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยที่สูงมากแล้วเราควรจะจ่ายหนี้หรือปิดหนี้พวกเนี้ยก่อนที่จะไปลงทุนครับผมเพราะอย่างถ้าเราลงทุนเก่งๆเนี่ยได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเก่งแล้วนะแถมยังจะมีความเสี่ยงว่าจะได้หรือไม่ได้ผลตอบแทนอีกสู้เราเอาเงินไปปิดหนี้บัตรเครดิตที่เราต้องจ่ายเขาแน่ๆทุกเดือนอ่ะแบบนี้จะคุ้มกว่าครับผมหรือถ้าเกิดนายมีหนี้ที่ล้นตัวจ่ายไม่ไหวจริงๆมันก็มีบริการที่เรียกว่าการรวมหนี้อยู่ด้วยนะโค้ชหนุ่มเคยพูดไว้บ่อยๆถ้าใครสนใจลองไปศึกษาต่อดูอ่ะนี่ keyword ข้อที่สี่วางเป้าหมายการลงทุนแล้วก็รู้ความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ยกตัวอย่างเช่นนายอยากจะลงทุนสิบล้านสำหรับการเกษียณในอีกสามสิบปีหรืออยากจะเก็บเงินให้ได้ ห้าแสน เพื่อไปดาวบ้านในอีกห้าปีอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ระยะเวลาในการลงทุนและรู้ว่าเป้าหมายเนี่ยมัน strict แค่ไหนว่าจะสามารถลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำกลางหรือว่าสูงได้ step ที่สามได้เวลาเลือกอาวุธของนายแล้ว ลงทุนสินทรัพย์อะไรดีในฐานะที่ผมลงทุนมาแปดปี ผมก็จะขอคัดมาเฉพาะสินทรัพย์ที่เป็น meta ของยุคนี้นะอ่ะหรือก็คือสินทรัพย์การลงทุนตัวเด็ดๆอ่ะคัดมาแค่ตัวเด็ดๆคือจริงๆสินทรัพย์มันมีเยอะนะเคยพูดไปหมดแล้วแต่คลิปนี้ขอคัดมาแค่ตัวเด็ดๆก็พอเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งเลยดีกว่าตัวที่หนึ่งหุ้นรายตัวหุ้นเนี่ยคือส่วนแบ่งของสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของกิจการอย่างถ้าเกิดนายซื้อหุ้น Apple หนึ่งตัว นายก็เป็นเจ้าของบริษัท Apple เพียงแต่ว่านายจะไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียวหรอกนะนายไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปใน Apple Headquarter แล้วก็ไปย้อยเอามือถือ iPhone ออกมาโดนตำรวจจับครับผม <laughs> แต่ว่านายเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของร่วมในบริษัทนั้นๆซึ่งยิ่งถ้าเกิดนายซื้อหุ้นของบริษัทนั้นไว้เยอะนายก็จะมีสัดส่วนความเป็นเจ้าของที่เยอะขึ้นซึ่งผลตอบแทนที่จะได้จากหุ้นเนี่ยมีอยู่สองแบบหนึ่งก็คือกำไรจากส่วนต่างราคาที่เพิ่มขึ้นหรือ capital gain ซึ่งนายจะได้ตอนที่นายซื้อหุ้นตอนราคาถูกแล้วก็ไปขายตอนราคาแพงอย่างซื้อหุ้นตอนราคาสิบบาทไปขายสิบห้าบาทเนี่ยนายก็จะได้กำไรส่วนต่างอยู่ที่ห้าบาทอย่างที่สองคือจะได้ผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ dividend ซึ่งถ้าเกิดบริษัทดำเนินธุรกิจแล้วมีกำไร บริษัทก็จะเอากำไรมาแบ่งจ่ายออกมาเป็นปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ซึ่งเงินปันผลเนี่ยมันไม่การันตีนะว่ามันจะต้องจ่าย ถ้าเกิดบางปีบริษัทดำเนินธุรกิจมีกำไรดีเนี่ยมันก็อาจจะจ่ายเยอะ ถ้าบางปีมันขาดทุนเนี่ยมันก็อาจจะไม่จ่ายเลยก็ได้ ซึ่งมันจะไม่ถูก fix เหมือนดอกเบี้ยเนาะที่จะถูกกำหนดว่าต้องจ่ายออกมาด้วยอัตราเท่านี้เปอร์เซ็นต์เท่ากันทุกๆปี แล้วก็อยากจะเสริมอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนมองข้าม ก็คือเงินปันผลของบริษัทเนี่ยถ้าเกิดบริษัทเติบโต เงินปันผลที่มันจ่ายออกมาเนี่ยก็สามารถเติบโตตามบริษัทได้ด้วยเหมือนกันนะยกตัวอย่างหุ้น Microsoft เนี่ยตอนปี สองพันสิบหก เนี่ยมันเคยจ่ายปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ต่อหุ้น แต่พอเวลาผ่านไปบริษัทมันค่อยๆเติบโตเนี่ยกลายเป็นว่าปี สองพันยี่สิบสี่ มันจ่ายอยู่ที่ สาม ดอลลาร์ต่อหุ้น คือจะบอกว่าแม้แต่ปันผลเนี่ยมันก็โตได้ แล้วเผลอๆถ้าเราลงทุนไว้นานๆเนี่ยไอ้ปันผลที่จ่ายออกมาสักวันมันอาจจะมากกว่าเงินที่เราใส่เข้าไปด้วยซ้ำต่อกันดีกว่า หุ้นรายตัวเนี่ยถือว่ามี learning curve ที่สูง หรือก็คือมันเริ่มต้นเรียนรู้ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งนั่นแหละ เพราะการที่เราจะลงทุนระยะยาวในสักหุ้นหรือว่าสักบริษัทหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจในบริษัทนั้นๆ ว่าเขาทำธุรกิจอะไร มีสถานะการเงินที่เป็นแบบไหน ทีมผู้บริหารเป็นยังไง และมีพวกปัจจัยพื้นฐานอื่นๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของบริษัทยังไง เพราะการที่เราจะซื้อหุ้นเราต้องซื้อเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเข้าไปเป็นเจ้าของบริษัทนั้นๆเลยอืม learning curve เลยสูงหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันมีแพร่หลาย ความรู้ในอินเทอร์เน็ตมีเพียบ ส่วนเรื่องความเสี่ยงเนี่ยหุ้นถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็สามารถให้ผลตอบแทนที่สูงมาก ถ้าเกิดเราเลือกหุ้นได้ถูกตัวนะ ซึ่งถ้าตีเป็นตัวเลขคร่าวๆให้พอเห็นภาพ ผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีในระยะยาวนะ ซึ่งเอาจริงๆก็ขึ้นอยู่กับหุ้นของบริษัทที่เราไปเลือกลงทุนด้วยนะ เพราะมันก็อาจจะมีบางหุ้นที่เติบโตมากๆ ขึ้นมาทีเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนหุ้น NVIDIA แล้วหุ้นบางตัวก็อาจจะราคาตกลงเป็นลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็มีเหมือนกัน ซึ่งผมก็มีไว้ในพอร์ตด้วยเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อหุ้นเนี่ยเราสามารถซื้อได้ผ่านตัวกลาง หรือที่เรียกว่าโบรกเกอร์โบรกเกอร์นะเว้ยไม่ใช่โป๊กเกอร์ Full House อยากซื้อหุ้นไทยก็ต้องเปิดพอร์ตกับทางโบรกเกอร์ไทยอ่ะมีหลายเจ้าเลยนะประมาณนี้ หรือจะซื้อหุ้นต่างประเทศก็ต้องเปิดพอร์ตกับโบรกหุ้นต่างประเทศ เดี๋ยวนี้ก็มีโบรกเกอร์ให้เลือกหลายเจ้าเหมือนกัน ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเริ่มต้นจุดเกิดในการซื้อหุ้นรายตัวเนี่ยแนะนำว่าเริ่มที่ตลาดอเมริกาน่าจะดีที่สุดครับผมเนี่ยเซตเป็นจุด spawn ไว้เลย <laughs> อ่ะคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เราแทบจะซื้อหุ้นได้แทบทั้งโลกแล้ว จะซื้อไทยก็ได้ ซื้ออเมริกาญี่ปุ่นอินเดีย จีนยุโรปเวียดนามซื้อได้หมดเลย แต่เหตุผลที่ผมแนะนำให้ไปเริ่มที่ตลาดอเมริกาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นไทยมันไม่ขึ้นมา สิบ ปีแล้วครับผมโดยภาพรวมตลาดนะผมเลยมองว่าถ้ามือใหม่มาเริ่มที่ตลาดหุ้นไทยเลยเนี่ยโอกาสขาดทุนมันจะเยอะกว่า สองก็คือตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันถือว่าเป็นตลาดการเงินที่เรียกว่า developed เป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็พัฒนาที่สุดแล้ว ตลาดหุ้นอเมริกามันเลยไม่ได้มีแค่บริษัทในอเมริกาที่มาจดทะเบียน มันยังจะมีบริษัทจากหลาย ๆ ที่ทั่วโลกที่เป็นบริษัทที่เติบโตมาใหญ่มากๆแล้วอะมาจดทะเบียนในตลาดอเมริกาด้วย แถมเป็นตลาดที่มี ETF เยอะที่สุดในโลกทำให้เราสามารถกระจายการลงทุนไปได้ทั่วโลกเลย จากการแค่เปิดพอร์ตหุ้นอเมริกา ดังนั้นถ้าใครจะเปิดพอร์ตหุ้นอเมริกาเนี่ยผมขอแนะนำสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้ครับผม Webull ซึ่ง Webull เนี่ยเป็นโบรกเกอร์สำหรับซื้อหุ้นอเมริกา ที่เรียกได้ว่าต่อให้เขาไม่มาสปอนเซอร์เนี่ยก็จะยังติดอยู่ใน top สามโบรกเกอร์ที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากซื้อหุ้นอเมริกาอยู่ดีนะสามารถซื้อหุ้นแบบ fractional share ซื้อเป็นเศษหุ้นได้ เริ่มต้นได้ด้วยเงินแค่ ห้า ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าถูกมากนะ ประมาณไม่ถึง สองร้อย บาทก็ซื้อหุ้นอเมริกาได้ละ ก็ถ้าใครใช้ลิงก์ของผมในการเปิดบัญชี ก็จะได้รับหุ้นฟรีสูงสุด สี่ร้อย บาทเลย ซึ่งจะได้หุ้นตัวไหนเนี่ยเขาก็จะไปสุ่มมาจากตะกร้าจากหุ้น หก ตัวที่เขาแจกกันนะลิงก์อยู่ใต้ description อ่ะซึ่งลืมบอกไปอายุขั้นต่ำในการเปิดพอร์ตกับทางโบรกเกอร์เนี่ยต้องมีอายุขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ ปี ถึงจะเปิดพอร์ตเองได้ แต่จะมีแค่บางที่จริง ๆ ที่เขาให้คนอายุ สิบแปด เปิดได้นะ ไปที่ตัวที่ สอง กองทุนดัชนี ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Index Fund นะนะ ซึ่งกองทุนดัชนีเนี่ยจริงๆ มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเภทของกองทุนรวมอ่ะหรือก็คือนักลงทุนเนี่ยเอาเงินมากองกองรวมกัน แล้วก็ฝากเงินไปให้ผู้จัดการกองทุนช่วยบริหารให้นั่นแหละเขาก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสินทรัพย์นู้นนี้นั้นต่อ แต่ว่ากองทุนดัชนีเนี่ยมันพิเศษกว่ากองทุนรวมทั่วไปก็คือ มันมีนโยบายการบริหารแบบ passive เน้นสร้างผลตอบแทน track ไปกับดัชนีของตลาดหุ้น หรือว่าดัชนีอื่นๆ ตามนโยบายของมันนะถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพเนี่ยอ่ะกองทุนรวมทั่วไปเขาอาจจะมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยมาคอยซื้อขายแบบ active เลือกซื้อหุ้นตัวนี้เข้าขายหุ้นตัวนี้ออก หรือก็คือพยายามสร้างผลตอบแทนให้ได้มากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นนั่นแหละ แต่ในทางกลับกันเนี่ยกองทุนดัชนีมันบริหารแบบ passive สมมุติถ้าเราซื้อกองทุนดัชนี S&P 500 ซึ่งก็คือดัชนีของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยหมายความว่ากองทุนเนี่ยเขาจะเอาเงินเราอะไปกระจายซื้อหุ้น ห้าร้อย ตัวแรกที่ใหญ่ที่สุดของตลาดหุ้นอเมริกาอ่ะสมมุติเราซื้อกองทุนดัชนี S&P 500 ใส่ไป หนึ่งร้อย บาทเนี่ยมันก็จะเอาเงินเรา เจ็ด บาทไปซื้อหุ้น Apple ซื้อ Nvidia สัก หก บาท Microsoft สัก หก บาท Amazon สัก สี่ บาท กระจายไปให้ครบ ห้าร้อย ตัว เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราซื้อกองทุนนี้แค่กองทุนเดียวเนี่ยเราได้ตะกร้าของหุ้นที่ใหญ่ที่สุด ห้าร้อย ตัวแรกของอเมริกาเนี่ยมาทั้งตะกร้าเลยครับผม ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยมันจะ copy วิ่งล้อไปกับดัชนี S&P 500 ที่เป็นตัวแทนของตลาดหุ้นอเมริกาเลย หรือคือสร้างผลตอบแทนได้ตามค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นอเมริกาเลย ซึ่งมันดีมาก แล้วมันดียังไงเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยบอกให้ฟัง ซึ่งผลตอบแทนที่จะได้จากกองทุนดัชนีจะคล้ายๆกับหุ้นก็คือ หนึ่ง ได้ capital gain กำไรจากส่วนต่างราคา สอง คือได้ dividend เงินปันผล ซึ่งจริงๆ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลงทุนในกองทุนดัชนีที่เขาจ่ายปันผลไหม หรือจะซื้อกองทุนดัชนีที่ถ้าเกิดหุ้นในกองทุนนั้นเนี่ยมันจ่ายปันผลออกมาเขาก็จะเอาเงินไป reinvest เอากลับไปลงทุนเพิ่มให้ใหม่โดยอัตโนมัติ แบบนี้ก็เลือกได้เหมือนกัน มาที่ learning curve กองทุนดัชนีถือว่าลงทุนได้ง่ายมากๆเลยครับผม เพราะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็มีแค่การซื้อกองทุน ซึ่งสามารถซื้อได้ผ่านทางแอปกองทุน หรือว่าแอปธนาคารทั่วไปเลยครับผม แล้วที่เหลือมันก็จะจัดสรรเงินของมันเอง กองทุนดัชนีความเสี่ยงกลางถึงสูง แต่ถ้าเทียบกับหุ้นรายตัวเนี่ยกองทุนดัชนีถือว่าเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นรายตัวเยอะมากๆเลยครับผม เพราะหุ้นรายตัวเราซื้อแค่ตัวเดียวเนาะ แต่กองทุนดัชนีซื้อตัวเดียวเนี่ยได้ ห้าร้อย ตัวเลย กระจายความเสี่ยง ส่วนผลตอบแทนกองทุนดัชนีอ่ะก็จะตาม track กับดัชนีของตลาดหุ้นเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยระยะยาวของ S&P 500 เนี่ย ถ้าเฉลี่ยมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เนี่ย ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ถ้ามาช่วงหลังๆหน่อยเนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมามันทำได้อยู่ที่ สิบ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ ส่วนช่องทางลงทุนซื้อได้ผ่านแอปธนาคารหรือว่าแอปกองทุนทั่วไป เงินลงทุนเริ่มต้นต่ำมาก หลายๆกองทุนเนี่ยบาทเดียวก็น่าจะซื้อได้ละ ส่วนอายุขั้นต่ำในการเปิดพอร์ตกองทุนต้องมีอายุอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ถึงจะเปิดเองได้ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้และอยากจะให้คอนเทนต์การเงินดีๆแบบเนี้ยมันขึ้นหน้าฟีดของเราเยอะๆ และอยากให้มันขึ้นหน้าฟีดของเพื่อนๆด้วยเนี่ย ผมขอให้พวกนายช่วยกดไลค์หรือถ้าจะดีกว่านั้นกด subscribe เพื่อที่จะช่วย boost อัลกอริทึมของนายให้เจอคลิปการเงินดีๆแบบนี้อีก แล้วคนอื่นก็จะได้เห็นด้วยนะ ขอบคุณมากไปกันต่อ ตัวที่ สาม ETF Exchange Traded Fund มันคือกองทุนที่สามารถซื้อได้เหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งผ่านตลาดหุ้น พูดง่ายๆมันก็คือลูกผสมระหว่างกองทุนแล้วก็หุ้นมันมีลูกกันนะนะ <laughs> ซึ่ง ETF ส่วนใหญ่เนี่ยถูกสร้างมาเป็นกองทุนแบบ Passive มีนโยบายสร้างผลตอบแทนตาม track ดัชนีเหมือนกัน เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกับกองทุนดัชนีทุกประการเลย ถ้าเกิดเป็น ETF S and P ห้าร้อย มันก็สร้างผลตอบแทนตาม track ดัชนี S and P ห้าร้อย เหมือนกับกองทุนดัชนี S and P ห้าร้อย เพียงแค่ว่า สอง ตัวนี้มันจะต่างกันแค่ที่วิธีซื้อครับผม ถ้าเป็นกองทุนดัชนีซื้อได้ผ่านทางแอปกองทุนหรือว่าแอปธนาคาร แต่ถ้าเกิดเป็น ETF เราต้องซื้อผ่านทางแอปโบรกเกอร์หุ้นเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งดังนั้นเอาจริงๆ ถ้าเกิดสินทรัพย์ที่กองทุนดัชนีหรือว่า ETF มันลงทุนเหมือนกันเนี่ยจะซื้อผ่าน ETF หรือซื้อผ่านกองทุนดัชนีซื้อตัวไหนก็ได้ครับผมเหมือนกันเลย แต่จริงๆ นอกจากแอปที่ใช้ซื้อต่างกันเนี่ยถ้าเกิดเราเจาะลง detail มันก็มีอย่างอื่นที่ต่างอีก อย่างเช่นเรื่องของค่าธรรมเนียม แล้วก็พวกผลประโยชน์ทางภาษี อย่างกองทุนดัชนีบางกองมันใช้ลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยลงรายละเอียดคลิปหน้าๆแล้วกัน อันดับที่ สี่ ทองคำทองคำเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์การลงทุนที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นสินทรัพย์ที่เป็น store of value หรือก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้รักษามูลค่านั่นแหละถ้าคนรวยแล้วเขามีตังค์เขาก็ซื้อทองกันซื้อแล้วเก็บเอาไว้นะซึ่งเออจริงๆ อันนี้ไม่ใช่ทองคำจริงหรอกนะไม่ต้องกลัวแล้วว่าทองมันจะบิ่นนะนะ แกงแกง <laughs> เก่งเก่งแกงแกงพอดีช่วงนั้นวันตรุษจีนเห็นทองสวยเลยซื้อมาเป็น prop หน่อย นอกจากนี้ทองคำเขายังขึ้นชื่อว่าเป็นสินทรัพย์ที่เป็น safe haven หรือคือเป็นหลุมหลบภัยนั่นแหละ อย่างถ้าเกิดมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดความไม่แน่นอนขึ้นบนโลกเกิดสงครามอะไรพวกนี้คนก็จะแห่เอาเงินมาซื้อทองคำกัน แล้วหลายๆประเทศก็ซื้อทองคำไว้เป็นเงินทุนสำรองด้วยนะ ซึ่งแน่นอน learning curve ของทองคำเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำครับผม เรียนรู้ได้ง่ายมาก เพราะว่าถ้าเกิดนายอยากจะลงทุนทองคำเนี่ยก็มีอยู่ สอง แบบหนึ่งก็คือจะซื้อเป็นทองคำแท่งแบบนี้ physical gold ซึ่งสามารถเดินไปซื้อได้ที่ร้านทองเลย หรือ สอง จะซื้อทองผ่านแอปมือถือก็ได้ ซึ่งมันก็จะมีพวกแอปที่เอาไว้เทรดทอง ขั้นต่ำในการลงทุนเนี่ยแค่ ห้าร้อย บาทก็ซื้อได้แล้ว หมายถึง ห้าร้อย บาทเงินบาทอะนะ ไม่ใช่ ห้าร้อย บาททองคำหรือจะซื้อทองคำเป็นกองทุนทองหรือว่า ETF ก็ได้ มีเหมือนกัน ก็แต่ละวิธีก็จะมีค่าธรรมเนียมที่ต่างกันนะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมว่าซื้อทองผ่านพวกแอปเทรดทองดีสุด ค่าธรรมเนียมต่ำแล้วก็ขั้นต่ำถูก แล้วก็ลืมบอกไปผลตอบแทนที่เราได้จากทองคำเนี่ยเนื่องจากว่าทองคำมันไม่จ่ายปันผลเนาะมันเป็นแค่แท่งโลหะเหลืองๆนิ่มๆเนี่ยกำไรอย่างเดียวเนี่ยจะมาจากแค่ส่วนต่างราคา หรือก็คือ capital gain เช่นซื้อทองคำไว้ตั้งแต่ตอนมัน สี่หมื่น ปีที่แล้ว แล้วค่อยเอามาขายตอนมันขึ้นไป สี่หมื่นแปดพัน <laughs> ซึ่งผมซื้อไว้แล้ว ห้าร้อย บาท ไม่ใช่บาททองคำแต่หมายถึงเงิน ห้าร้อย บาทแซดเนี่ยซื้อไว้ผ่านแอปขึ้นมาตั้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โคตรเซ็ง ตกรถครับ แต่ถึงแม้มันจะเรียนรู้ง่ายเหมือนซื้อ turnip ในเกม Animal Crossing แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง เพราะผลตอบแทนจากทองคำเนี่ยจะมาจากการเก็งส่วนต่างราคาล้วนๆ แล้วราคาทองเนี่ยมันก็มีการสวิงขึ้นสวิงลงตามสภาวะเศรษฐกิจ แต่โดยทั่วไปแล้วตามทฤษฎีนะผลตอบแทนมันควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผลตอบแทนช่วงที่ผ่านมาถือว่าเยอะมากครับผม อย่าง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาทองคำมันราคาขึ้นมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปีอะเฉลี่ยตกอยู่ที่ปีละ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะเกินทฤษฎีไปเยอะเลยครับผม แต่โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยผลตอบแทนจากทองคำมันควรจะสูงกว่าเงินเฟ้อแค่นิดหน่อย อย่างเงินเฟ้อสัก สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยทองก็ให้ผลตอบแทนประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ ไม่ควรจะ ไม่ควรจะชนะหุ้น เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยถือว่าต่ำถ้าเกิดเราซื้อผ่านพวกแอปบนมือถือ แต่ถ้าเกิดอยากจะซื้อเป็นทองแท่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มกันที่ หนึ่ง บาททองคำส่วนอายุขั้นต่ำในการลงทุนน่ะถ้าจะซื้อผ่านแอปหรือผ่านกองทุนเนี่ยก็ต้องมีอายุขั้นต่ำ ยี่สิบ ปีก่อน แต่ถ้าเกิดซื้อเป็นทองแท่งเนี่ยจริงๆศูนย์ขวบก็ซื้อได้แล้วครับผมมันไม่ได้มีกฎหมายห้ามอะเนาะขอแค่มีตังค์ขนาดเด็กศูนย์ขวบยังมีทองผูกข้อเท้าได้เลยเนาะ <laughs> แต่จริงๆศูนย์ขวบคงยังเอาแวะเอาแวะอยู่อะไม่รู้จะสื่อสารกับร้านทองได้รู้เรื่องหรือเปล่านี่ก็ซีเรียสเนาะไปอย่างที่ห้า Bitcoin เนี่ยถือว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลตัวแรกของโลก ถือว่าเก่าแก่ที่สุดแล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่สุดในหมู่คริปโตเคอเรนซีทั้งปวงแล้วครับผม บางคนอาจจะเรียก Bitcoin ว่าเป็น digital gold เลยก็ได้ ทองคำดิจิตอลซึ่งมันคือสกุลเงินที่ไม่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลไหน แล้วก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะมาเป็นเงินที่ดีกว่าทุกวันนี้ประมาณนี้นะ จะไม่ลงรายละเอียด ซึ่งกำไรหลักๆของ Bitcoin เนี่ยเราก็จะได้จาก Capital Gain ก็คือกำไรจากส่วนต่างราคาที่สูงขึ้น นี่เป็นตัวหลักเลยนะ ส่วนกำไรจากแหล่งที่ สอง ก็คือ เราอาจจะสามารถเอา Bitcoin เนี่ยไปทำ yield farming ได้ ก็จริงๆมีหลายรูปแบบนะ ลองไปศึกษาดูได้ แต่ถ้าถามผมผมซื้อแล้วถือไว้เฉยๆดีกว่า ถ้าไม่ได้อยากเอาไปเสี่ยงกับ yield farm ซึ่ง yield farm เนี่ยก็จะสามารถสร้าง passive income ออกมา ได้คล้ายๆกับพวกดอกเบี้ยหรือว่าปันผลเลยนะ learning curve ของ Bitcoin เนี่ยผมถือว่ากลางถึงสูง เพราะว่าเราอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยี ต้องเข้าใจถึงเทคโนโลยีพื้นฐานของมัน ต้องรู้วิธีเก็บเงินโอนเงินให้มันปลอดภัยด้วย เพราะจริงๆมันก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ใหม่อะนะอ่ะเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู อย่างของผมเนี่ยก็ลงทุนใน Bitcoin ไว้เหมือนกัน ซึ่งวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการเก็บ Bitcoin ก็คือเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ไม่ใช่ <laughs> เก็บไว้ใน hardware wallet ครับผม ก็จริงๆก็มีหลายยี่ห้อนะ อย่างของผมเนี่ยก็เก็บเอาไว้ใน Ledger ซึ่งที่หยิบออกมาเนี่ยก็เพราะแค่อยากอวดเฉยๆครับผมไม่มีอะไร <laughs> มันสวยเนาะใช่ไหมดูดีปุ๊บปี๊บปุ๊บปี๊บเนี่ยความเสี่ยงของ Bitcoin เนี่ยถือว่าสูงมากครับผม แล้วผลตอบแทนก็ถือว่ามีความผันผวนที่สูงมากด้วย เพราะมันถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ใหม่มาก เพราะ Bitcoin เพิ่งถูกสร้างมาตอนปี สองพันแปด เอง แล้วหลังจากนั้นราคาก็พุ่งมาตลอดแล้วเนาะ ก็มีทั้งขึ้นทั้งลงนั่นแหละ แต่ถ้าเรามาดูผลตอบแทนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราซื้อไว้ตั้งแต่ช่วงที่มันถูกๆเลยเนี่ย ผลตอบแทนมันขึ้นมา โอ้โหหนึ่งล้านหกแสนเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยผลตอบแทนมันก็เริ่มที่จะ stable มากขึ้นนะ อย่างถ้าเราซื้อไว้ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วอ่ะมันก็ขึ้นมาแล้วประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เอาจริงๆ เรื่องนี้ข้อมูลมันก็ไม่ค่อยพอนะ ดังนั้นอาจจะตอบไม่ได้ว่าผลตอบแทนจริงมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ในระยะยาว ช่องทางการลงทุนใน Bitcoin ก็คือซื้อผ่านทาง Exchange หรือก็คือแพลตฟอร์มสำหรับซื้อขายคริปโตเคอเรนซีมีหลายเจ้าเลยในไทย เงินลงทุนเริ่มต้นต่ำมาก แพลตฟอร์มบางเจ้าในไทยแค่ สิบ บาทก็ซื้อได้แล้ว ส่วนอายุขั้นต่ำในการเปิดพอร์ตลงทุนกับทาง Exchange คือขั้นต่ำ สิบแปด ปี เหลือเชื่อขั้นต่ำน้อยกว่าหุ้นได้ไงวะเนี่ย ถัดไปตัวที่ หก อสังหาริมทรัพย์ ฉันเข้าใจบางคนอาจจะมองว่ามันไกลตัวใช่ไหมกว่าจะซื้อคอนโดได้หลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเหตุผลอยู่ว่าทำไมมันอยู่ใน list สินทรัพย์การลงทุนที่เป็น meta มาที่รูปแบบผลตอบแทนก่อน ผลตอบแทนจากอสังหาเนี่ยจะมาจากหนึ่งกำไรจากส่วนต่างราคา ราคาบ้านที่มันสูงขึ้น ส่วนที่ สอง ก็คือค่าเช่า เช่น ซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ค่าเช่ารายเดือน ส่วน learning curve เนี่ยผมมองว่า learning curve ระดับกลางถึงสูง ถ้าลงทุนถูกที่ก็รวย ลงทุนผิดที่ก็เออไม่รวย ความเสี่ยงอยู่ระดับกลางๆ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทำเลนะ ผลตอบแทนสม่ำเสมอหากปล่อยเช่าได้ แล้วก็ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยเนี่ยโดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึง แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งอาจจะเป็นยิวจากค่าเช่าสักประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์อีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมาจากมูลค่าของอสังหาที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยนะ ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยราคาบ้านมันต้องแพงขึ้นตามเงินเฟ้ออ้อลืมบอกไปสินทรัพย์ทุกตัวที่ผมเลือกมาวันนี้เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ลอยตัวตามเงินเฟ้อหมดเลยนะครับผม inflation hedge หรือก็คือถ้าเกิดปีไหนเนี่ยที่มีเงินเฟ้อสูง ผลตอบแทนจากสินทรัพย์พวกเนี้ยก็ควรจะสูงขึ้นเพื่อไป offset กับเงินเฟ้ออย่างน้อยๆก็ตามทฤษฎีนะดังนั้นถ้าลงทุนในของพวกนี้หมดห่วงเรื่องเงินเฟ้อกัดกินได้เลย ส่วนช่องทางลงทุนก็สามารถซื้อจากโครงการเป็นอสังหามือหนึ่งเลยก็ได้ หรือจะไปซื้อเป็นอสังหามือสองซื้อต่อจากชาวบ้านก็ได้ ส่วนสิ่งที่พิเศษที่สุดของอสังหาก็คือเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องใช้ ผมพูดอย่างนี้แล้วอาจจะมีคนเริ่มพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าโอ้ไหนใครว่าไม่ต้องใช้ไงเห็นไหมเวลาซื้อบ้านต้องดาวน์บ้านนู่นนี่นั่นคือต้องบอกว่าถ้าเกิดบ้านที่เราซื้อมันเป็นบ้านหลังแรกมันไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วถ้าเกิดเราบริหารดีๆอ่ะพวกค่าตกแต่งห้องอื่นๆ เพื่อเตรียมห้องให้มันปล่อยเช่าได้อะเราแทบไม่ต้องใช้เงินตัวเองสักบาทเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมทำมาแล้วไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายเร็วๆนี้ครับผมเผื่อใครอยากจะทำตามบ้างนะซื้อคอนโดปล่อยเช่าแบบไม่ต้องใช้เงินสักบาท ส่วนอายุขั้นต่ำในการซื้ออสังหาปล่อยเช่าเนี่ยคือขั้นต่ำ ยี่สิบ ปีต้องบรรลุนิติภาวะก่อน ถึงจะทำธุรกรรมซื้อบ้านซื้อคอนโดได้นะและที่สำคัญต้องมีรายได้ด้วยเพราะแบงก์จะดูสลิปเงินเดือนสำหรับพิจารณาปล่อยกู้แต่เอาจริงเรื่องอายุขั้นต่ำการลงทุนแต่ละอย่างอะถ้าเกิดน้องๆอายุไม่ถึงจริงๆอาจจะขอลงทุนผ่านบัญชีของพ่อแม่ก่อนก็ได้หรือถ้าเกิดเป็นหุ้นเราก็สามารถลอง paper trading เปิดบัญชีที่ไม่ต้องใช้เงินจริงก่อนแล้วลองลงทุนเล่นๆก่อนจะได้เรียนรู้ว่าการลงทุนมันเป็นยังไงซึ่งทางแอป Webull เขาก็มีฟังก์ชัน paper trading เหมือนกันนะถ้าอยากลองเล่นหุ้นอเมริกาก็ไปลองเปิดดูได้ลิงก์ใต้ description ขายอีกรอบ <laughs> ขายอีกรอบ <laughs> วิธีลงทุนที่ง่ายและได้ผลดีที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ คือต้องบอกว่าไอ้การลงทุน Meta หก ตัวที่ผมบอกมานี้เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีหมดเลยนะ แต่มันก็อาจจะมีบางตัวที่ง่ายบางตัวที่ยากเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดให้ผมแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แบบเพิ่งเกิดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากลงทุนในกองทุนดัชนีกับ ETF ก่อน แล้วถ้ายังไม่รู้ว่าซื้อดัชนีไหนดี ผมแนะนำว่าดัชนี S and P ห้าร้อย ไปเลยครับผม <laughs> ลืมบอกไปไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน เป็นแค่ความเห็นนะ อย่าลืมไปทำการบ้าน เงินของใครของมัน ผมมีเหตุผลสั้นๆอยู่ สาม ข้อ หนึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนส่วนใหญ่รวมถึงผู้จัดการกองทุนมืออาชีพเนี่ยสร้างผลตอบแทนได้แพ้ตลาดครับผม แพ้ตลาดในที่นี้หมายความว่าเขาสร้างผลตอบแทนได้แย่กว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้น แย่กว่าการซื้อดัชนีตลาดหุ้นถือเอาไว้เฉยๆซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตเขาบอกว่าเหตุผลที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของนักลงทุนเนี่ยคือค่าใช้จ่ายและก็อารมณ์ อย่างที่ สอง ยิ่งเราลงทุนนานโอกาสขาดทุนยิ่งลด คือสถิติเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วว่า ถ้าเกิดเราลงทุนในดัชนี S and P ห้าร้อย เนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนแค่ปีเดียว โอกาสที่เราจะได้รับผลตอบแทนมากที่สุดเนี่ยคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์และแย่ที่สุดเนี่ยคือติดลบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะก็คือขาดทุนนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราลงทุนนานขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าผลตอบแทนที่แย่ที่สุดเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง จนสุดท้ายถ้าเกิดเราลงทุน ยี่สิบ ปี เราจะไม่มีโอกาสขาดทุนเลยครับผมเนี่ยผลตอบแทนที่ต่ำที่สุดที่ได้คือบวก สองเปอร์เซ็นต์ยิ่งถือยาวมันยิ่งช่วยลดความเสี่ยงได้ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยไอ้ดัชนี S and P ห้าร้อย ตัวแทนของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันผ่านวิกฤตมามากมายแล้วครับผม แล้วมันก็ถูกพิสูจว่ามันฟื้นขึ้นมาได้ แล้วก็เติบโตในระยะยาว อ่ะเพื่อให้เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดกราฟเลย นี่คือกราฟดัชนี S and P ห้าร้อย Total Return เป็นดัชนีที่รวมผลตอบแทนจากทั้งตัวของปันผลแล้วก็ Capital Gain แล้ว จะเห็นว่า S and P ห้าร้อย เนี่ยมันเคย crash มันเคยตกนะ อย่างตรงนี้ dot-com bubble ฟองสบู่หุ้น tech ตรงนี้วิกฤตอสังหาซับไพรม์ตรงนี้ trade war อเมริกากับจีน อันนี้โควิดเนาะลบมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้รอบล่าสุดวิกฤตเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าต่อให้มันมีวิกฤตมาหลายครั้ง ในระยะยาวแล้ว ดัชนีนี้มันก็ขึ้นครับผม สมมุติถ้าเกิดเราลงทุนในดัชนี S and P ห้าร้อย ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยซื้อลงทุนเอาไว้แสนหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเงิน หนึ่งแสนนั้นจะกลายเป็นประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาท ผลตอบแทน หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เงินเพิ่มขึ้นมา สิบเก้า เท่า ซึ่งนี่คือผลตอบแทนจากการซื้อถือไว้เฉยๆ โดยไม่ต้องสนใจวิกฤตไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับผม ยังได้ผลตอบแทนขนาดนี้ นั่นแหละดังนั้นการซื้อกองทุนดัชนีหรือ ETF ที่มันลงทุนในดัชนี S and P ห้าร้อย เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะสร้างผลตอบแทนตาม S and P ห้าร้อย แบบเกือบเป๊ะเลย อย่างที่ สอง คือมัน well diversify มันกระจายความเสี่ยงหุ้นไป ห้าร้อย ตัวที่ใหญ่ที่สุดในตลาดอเมริกา ถ้าเราลงทุนเองไม่มีทางกระจายถึง ห้าร้อย ตัว อย่างที่ สาม คือเป็นกองทุนที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกมากครับผม อย่าง ETF iShares Core S and P ห้าร้อย ตัวย่อ ไอ วี วี เนี่ย expense ratio ของกองทุนมันอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์อารมณ์คล้ายๆ ค่าธรรมเนียมรายปีกองทุนนั่นแหละ แต่ถ้าเรามาดูกองทุนอื่นที่เป็น active fund นะ ค่าธรรมเนียมมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำซึ่งถือว่าไอเนี่ยถูกมากนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกนายกำลังตามหาสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบต่อปี และตั้งใจจะลงทุนระยะยาว แบบไม่ได้มีเวลามาคอยมอนิเตอร์มากเนี่ยตัว ETF หรือกองทุนดัชนี S and P ห้าร้อย เนี่ยถือว่า perfect ครับผม โอเค คราวนี้มาถึง step ที่ สี่ การลงทุนจริง ซึ่งตัวที่ผมจะสาธิตลงทุนให้ดูเนี่ยคือตัวของ ไอ วี วี เป็นหนึ่งใน ETF ที่ลงทุนในดัชนี S and P ห้าร้อย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลงทุนตาม อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเปิดพอร์ตหุ้นอเมริกากับทางโบรกเกอร์ก่อน ซึ่งจริงๆมีหลายเจ้าจะใช้เจ้าไหนก็ได้ แต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตด้วยแอป Webull ถ้าสมัครด้วยลิงก์ผมก็จะมีแจกหุ้นฟรีด้วย เออลืมบอกไป ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดพอร์ตหุ้นกับทางโบรกเมกาเนี่ยมันจะสามารถใช้ซื้อทั้งหุ้นรายตัวที่เป็นหุ้นเมกาแล้วก็ซื้อ ETF ที่ list อยู่ในตลาดหุ้นเมกาได้เลยอ่ะซื้อได้ทั้ง สอง ตัวเลยอ่ะก็หลังจากที่เปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ให้เพื่อนๆโอนเงินเข้าไป แล้วก็กดแลกเงินในแอปนะ แล้วพอจะซื้อเนี่ยให้เราไปที่กดเครื่องหมายค้นหาข้างบน จากนั้นก็พิมพ์ตัวย่อหุ้นหรือว่า ETF ที่เราต้องการซื้อเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูสมมติจะซื้อ Tesla ใช่ไหมอ่ะพิมพ์ ที เอส แอล เอ ก็กดเลือกได้ ก็จะมีกราฟราคาหุ้น Tesla อยู่ มีรายละเอียดข้อมูลคร่าวๆ แต่ในที่นี้เราจะซื้อเป็น ไอ วี วี เนาะ ก็ ให้เราพิมพ์ ไอ วี วี อ่ะก็จะมีชื่อโชว์ว่า ไอ วี วี iShare Core S and P ห้าร้อย ETF ปึ๊บกดเข้าไป จากนั้นให้กด Trade แล้วก็เลือกให้เป็นฝั่งซื้อ จากนั้นเลือกคำสั่ง ซึ่งจริงๆ เราสามารถเลือกคำสั่งแบบกำหนดราคา หรือก็คือกำหนดราคาหุ้นที่เราต้องการที่จะซื้อได้ ซึ่งเราก็ต้องมากดใส่ราคาตรงนี้ หรือเราจะกดซื้อเป็นแบบ market price ก็คือซื้อหุ้นที่ราคาตลาดตอนนั้นเลย ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่ผมก็แนะนำเป็น order market price นะครับ ง่ายกว่า จากนั้นใส่จำนวนหุ้นที่เราต้องการซื้อก็สามารถใส่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หุ้น อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือเราจะใส่เป็นจำนวน ยู เอส ดอลลาร์ก็ได้ว่าแบบซื้อหุ้นเป็น ห้า ดอลลาร์อะไรอย่างนี้ มันก็จะบริหารเงินได้ง่ายกว่านะ เวลาที่คำสั่งมีผลก็เลือกภายในวันที่ส่งคำสั่งซื้ออ่ะจากนั้นกดซื้อได้เลย ยืนยันกระจึง อ่ะแล้วมันก็จะขึ้นว่า order filled หมายความว่าคำสั่งซื้อที่เราส่งไปเนี่ยมัน match เรียบร้อยแล้วอ่ะซึ่งลืมบอกไปขั้นต่ำในการซื้อหุ้นกับแอป Webull เนี่ยอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ก็ประมาณไม่ถึง สองร้อย บาทก็สามารถซื้อหุ้นได้แล้วอ่ะแล้วก็สามารถซื้อเป็น fractional share เป็นเศษหุ้นได้ด้วย พอเราซื้อเสร็จปุ๊บอ่ะเราอยากรู้ใช่ไหมว่าหุ้นที่เราซื้อหรือ ETF ที่เราซื้อเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนก็ให้กดออกมานะครับผม จากนั้นก็กดไปที่ตรงกลางเลื่อนลงมาเนี่ยเราก็จะเจอพอร์ตการลงทุนของฉัน มันก็จะขึ้นเลยเนาะว่า ไอ วี วี จำนวน ห้า หน่วย กดเข้ามาดูรายละเอียดได้ หรือถ้าจะกดขายก็ทำคล้ายๆเดิมเนี่ยกดปุ่มขายจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการขายให้เสร็จสรรพจากนั้นก็กดขายได้ตามปกติครับผมอ่ะซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องรู้ก็คือตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเขาจะเปิดทำการซื้อขายวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งถึงตีสี่บ้านเรา แล้วก็จะมีบางช่วงเวลาที่เป็นช่วง daylight saving เนี่ยประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤศจิกายนเขาจะเปิดซื้อขายเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือสองทุ่มครึ่งถึงตีสามซึ่งเรื่องนี้จำเป็นจะต้องรู้เพราะว่าเวลาเราจะส่งคำสั่งซื้อแล้วให้มัน match ทันทีเนี่ยเราจะต้องมากดซื้อขายในช่วงเวลานี้อ่ะซึ่งนอกจากการซื้อแบบปกติแล้วเนี่ยทาง Webull เขายังมีฟีเจอร์การส่งคำสั่ง DCA อัตโนมัติ Dollar Cost Averaging อ่ะหรือก็คือจะเป็นการส่งคำสั่งซื้ออัตโนมัติด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันทุกๆเดือนอ่ะสำหรับคนที่อาจจะอยากออมหุ้นออม ETF แล้วกลัวลืมซื้อทุกเดือนอ่ะนะสมมุติเราจะ DCA ไอ วี วี เนาะอ่ะก็ให้ไปที่จุดสามจุดด้านล่างเลือก Dollar Cost Averaging ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ DCA ใส่ไว้ห้าดอลลาร์ความถี่เลือกเป็นทุกเดือน แล้วก็เลือกวันที่ที่เราต้องการซื้อก็อ่ะไปเป็นวันที่ หนึ่ง ของทุกเดือนก็ได้ ส่วนวิธีชำระเงินเนี่ยจริงๆเราสามารถเลือกให้มันตัดเงินจากบัญชี ยู เอส ดี ของ Webull ก็ได้ หรือจะเลือกให้มันหักเงินจากบัญชีธนาคารที่เราผูกเอาไว้เลยก็ได้เหมือนกัน ตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยกด next ยืนยัน แล้วก็เสร็จสิ้น ซึ่งหลังจากนี้ทุกๆวันที่ หนึ่ง ของเดือนเนี่ย Webull ก็จะตัดเงิน ห้า ดอลลาร์มาซื้อ ไอ วี วี ให้ผมทุกเดือนแล้วนะอ่ะซึ่งที่พิเศษสำหรับฟีเจอร์นี้ก็คือทาง Webull เนี่ยเขาไม่เก็บค่าคอมมิชชั่นสำหรับคำสั่ง DCA และที่สำคัญคือจะตั้งกี่แผน DCA ก็ได้ เรียกได้ว่าประหยัดค่าธรรมเนียมเข้าไปอีกครับผม แล้วก็นอกจากการ DCA แบบปกติแล้วเนี่ยมันยังมีการ DCA แบบ Dynamic อ่ะเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เนาะ ก็คือปกติเนี่ยการ DCA ทั่วไปเขาจะซื้อด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันทุกๆเดือนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบ Dynamic ระบบมันจะปรับเงินลงทุนตามสภาวะตลาดให้อัตโนมัติ ถ้าตลาดแพงราคาปิดสูงกว่าค่าเฉลี่ย มันก็จะลงทุนให้น้อยลง แต่ถ้าตลาดถูกราคาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะเพิ่มเงินลงทุนให้เอง ก็ไปลองดูกันได้นะ ถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดก็มาลองกดดูตรงนี้ได้ มันก็จะอธิบายเนาะว่าหลักการของมันเนี่ยมันทำงานยังไงอ่ะแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะสนใจ เงินดอลลาร์ที่เราแลกไว้สำหรับรอเทรดบนแอป Webull เนี่ยเราจะสามารถได้ดอกเบี้ยเงินฝาก เอฟ ซี ดี อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินด้วยครับผม ก็ถ้าใครอยากจะฝากเงินเอาไว้รอตัดไปลงทุน ก็สามารถได้ดอกเบี้ยตรงนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะแล้วก็ใครที่อยากจะลอง paper trading เทรดแบบไม่ใช้เงินจริงเนี่ยก็สามารถไปใช้ฟังก์ชันนี้ได้โดยให้กดไปที่ตลาดหุ้นอ่ะเลือกทดลองเทรดเปิดมาแล้วก็จะมีเงินเลยหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะก็จะซื้ออะไรซื้อได้หมดเลย อาจจะลองซื้อหุ้นเอาหุ้นเทสลาแล้วก็ลองกดซื้อกดขายเล่นๆดูได้หมดเลยครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้พวกนายก็เริ่มลงทุนเป็นแล้วอะนะ Congratulations แต่เบื้องต้นเนี่ยฉันแนะนำว่าให้นายลองลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อยๆดูก่อนนะ ใช้เงินเย็นแล้วก็เริ่มลงทุนด้วยเงินที่เสียได้ พอช่วงแรกๆที่มันกำไรเนี่ยนายจะดีใจมาก แล้วช่วงที่มันขาดทุนตัวแดงเนี่ยพวกนายก็จะเสียใจมากเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญในช่วงแรกเนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วกะลงทุนให้รวยเลย แต่เราลงทุนเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ เพื่อที่จะลงสนามจริง แล้วก็ได้เริ่มสักที แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเลือกหุ้นให้ถูกตัว หรือการลงทุนให้ถูกจังหวะ แต่มันคือวินัยและความสม่ำเสมอในการออมเงินมาลงทุนเพิ่ม การหารายได้เสริมหรือการเพิ่มรายได้ของพวกนายเนี่ยจะช่วยให้นายเพิ่มแกลบในการออมเงินได้มากขึ้น และที่สำคัญอย่าลืมหาความรู้เพิ่มเติม และกด subscribe ไปด้วย เพราะความรู้นี่แหละที่จะช่วยลดความเสี่ยงการลงทุนของพวกนายสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกัน.